สวัสดีครับ กินข้าวด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นลาบปลาดุก ส่วนนี้ก็จะเป็นปลาดุกนะครับ กับข้าวตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ไม่มีใครกินด้วย มันอร่อยเกินนะครับ อร่อยเกินแบบไม่มีใครกินด้วยนะครับผมนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นลาบปลาดุก เราก็ต้องตักของอร่อยก่อน ตามด้วยผัก ครับ อากาศก็ร้อนมาก FC กินข้าวไปก็เหงื่อแตก